ครับ สวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มี Zontes มาแก้ไขโช้คหน้า แล้วก็ปรับเซ็ตโช้คหลัง Ohlins ใหม่ก็ไปติดมานะครับ ไม่ได้รับการปรับเซ็ตใดๆนะ แล้วก็โช้คหน้านี่ก็ ขี่แล้วยังรู้สึกไม่โอเคนะ ก็น่าจะมีการผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นนะ ถ้าพามาดูโช้คหน้า Zontes นะติดตั้งสปริง Ohlins มาก็ไม่ค่อยถูกใจผม แล้วก็ไม่ถูกใจเจ้าของด้วยนะ ขี่แล้วเจ้าของบ่นว่าแข็งนะก็ใส่สปริงค่า K มาโมซัวก็แก้ไขใหม่ ก็เป็นโช้ค Scooter ที่ให้มาค่อนข้างดีนะ ก็ใครที่เปิดใจรับนะก็เป็น Scooter จีนที่น่าจับตานะครับ คือของจีนนะเทคโนโลยีเขาให้มาแบบ option ให้มาล้นนะครับ จากที่ผมได้สัมผัสเรื่องใช้ไฟฟ้านะพวกแอร์โทรศัพท์อะไรพวกนี้คือดีกว่านะดีกว่าญี่ปุ่นดีกว่าฝรั่งละตอนเนี้ย แต่คราวนี้ว่าก็ต้องไป วัดกันที่ความระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าต้องวัดกันที่ระยะยาวว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหน ก็เดี๋ยวแก้ไขใหม่ ก็สำหรับคนที่ไม่มีงบนะครับ ก็ไม่อยากจะไปเติมอะไรเยอะนะครับ ก็เซ็ตน้ำมันอย่างเดียวผมว่าก็เพียงพอสำหรับ Zontes นะครับ หลายคนโทรมาถามนะ แต่ไม่มาผมก็ไม่เข้าใจ จนเพื่อนผมเขาแซวว่าเขาพวกนี้คงเหงาคิดถึงอยากคุยกับผมอะไรเงี้ย ก็น่าจะเปิดสายฮอตไลน์นะรับจ้างคุย รับจ้างปรึกษาได้ตังค์ไม่ต้องทำงานน่าจะดีนะถอดมานะแล้วเช็คค่าสปริงใหม่แล้วก็ติดตั้งให้มันเหมาะสมกับน้ำหนักผู้ขับขี่นะครับน้ำมันก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็จะได้ความนุ่มนวลนะครับ จากน้ำมันจากสปริงนะครับ สำหรับคนที่งบน้อยนะก็มาเซ็ตน้ำมันอย่างเดียวผมว่าก็เพียงพอนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเซ็ตแก้ใหม่นะชุดสปริง Ohlins ปรับมาโอ้โหไขมาแบบสุดอะสุดแล้วไม่รู้แล้วไปไขต่อหรือไงก็ไม่รู้แข็งตักเลยนะครับ ก็เน้นย้ำนะครับ เข้าร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะช่างที่เป็นตัวแทนจำหน่ายก็จะได้รับการ training มางานก็จะ ออกมาตามมาตรฐานนะครับ มันจะไม่เละ ถ้าสมมุติว่าไปเข้าร้านที่เขาไม่ได้ training มาเขาเอาโช้คคุณไปศึกษาใช่ไหมออกรุ่นใหม่มาอุ้ยดีจังเลยคันไม้คันมือนะมีโช้คมาให้ลองวิชาอีกแล้วนะ มันก็จะเละ นะครับ ไขสุดซ้ายสุดขวานี่ยังไม่รู้นี่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ ใส่สปริงมาโมโมซัวๆนะเซ็ตน้ำมันมาโมโมซัวๆบางร้านลักไก่ใช้น้ำมันไฮดรอลิกนี่โอ้โหจบเลยนะครับ ก็จะใช้ ผลิตภัณฑ์ Ohlins ก็เข้าร้านตัวแทนจำหน่ายของ Ohlins นะครับ ก็เรียบร้อยนะสำหรับการแก้ไขนะครับโช้คหน้า นะครับติดตั้งสปริง Ohlins นะครับเซ็ตน้ำมัน Ohlins อันนี้ก็จะนุ่มนวลนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้มา ใส่มาผิดน้ำมันผิด ปรับสุดผิดโอ้ยไม่รู้จะผิดไปถึงไหนนะสำนึกผิดแทบไม่ทันเลยไม่อยากโดนมั่วลักษณะนี้ก็เข้าร้านนะตัวแทนจำหน่ายหรืออยากให้ผมทำให้ก็แวะมาโช้คเดิมจริงๆเขาก็พอใช้ได้นะผมว่ามันไม่ได้เลวร้ายนะครับไม่ต้องไปใส่สปริงนะครับก็สามารถที่จะ setting ให้ขี่ได้ดีๆนะตัวนี้นี่ให้มา ดีมากนะครับ แหม ไม่อยากจะพูดเลยนะมันดีกว่าโช้คพวก X-Max เดี๋ยวเราไปเซ็ตโช้คหลังกันต่อครับ มาดูโช้คหลังนะครับของ Zontes นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ขายดีจน Ohlins นี้ผลิตให้ นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ก็จะลองปรับเซตนะครับให้มัน match กับน้ำหนักของผู้ขับขี่นะครับ ก็เรียบร้อยนะสำหรับการเซ็ตโช้คหน้าปรับโช้คหลังใหม่นะครับอันนี้นุ่มนวลนะถูกใจวัยรุ่นแน่นอนถ้างบน้อยนะครับก็มาเซ็ตโช้คหน้าก่อนนะโช้คหลังก็มีตังก็ค่อยซื้อนะครับมีจำหน่ายนะทั้ง YSS ทั้ง Ohlins นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เป็นไงดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
ทรงสวยอะเนี่ย
หน้าต่างชัดเจน